ก็คลิปนี้ครับ สาธิต วิธี การถอดแผงประตูเพื่ออัปเกรดลำโพงของ Jaecoo นะครับ อ่าครับ อันดับแรกเลยครับ ครับ ตรงน็อตตรงมือเปิดนะครับ ครับ ถอดออกครับผม ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ครับผม แล้วก็ อ่าออกก่อน จุดที่สองคือ ใต้มือจับด้านล่างนะครับ อ่า ตรงนี้ ครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกิฟต์ครับ แล้วก็กิฟต์อาจจะแข็งหน่อย แล้วก็ใช้เครื่องมือ ครับ มีประมาณนี้ครับ สองจุดนะครับ มีปลั๊กนะครับ หนึ่งตัว ครับ สลิงสำหรับเปิด ประตูรถนะครับ แล้วก็ ปลั๊กของเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือปลั๊กของ สวิตช์ กระจกขึ้นลงครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีเปิดแผงประตูนะครับ คู่หน้า Jaecoo ครับ